สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ วันนี้ก็ตามสัญญานะคะ อันนี้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่กดชาน่ะได้อ่าเป็นการโพสต์ไว้นะคะ ในคลิปนะคะ ว่าจะนำไพ่นะคะมาทำให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ที่กดชานะคะได้เปิดไพ่ดูดวงนะคะ ในเรื่องของเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ที่กดชาเปิดได้นะคะ เป็นไพ่ Three of Cups นะคะ ก็คือไพ่เฉลิมฉลองนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ได้ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ดีกับเพื่อนฝูง หรือว่ากับกัลยาณมิตรนะคะ หรือว่ากับคนรอบตัวเรานะคะ แล้วก็ไพ่ใบแรกนะคะ ที่กดชานะคะ ได้เปิดได้นะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ใบต่อมานะคะ เป็น The Fool นะคะ แล้วก็ใบต่อมาค่ะ เป็น King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วย แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ Strength นะคะ ใบต่อมานะคะ เป็นห้าถ้วยค่ะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็น The Empress นะคะ ใบต่อมาค่ะ เป็น Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็น Two of Wands นะคะ สองไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สุดท้ายนะคะ เป็นสิบไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Ace of Swords นะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานไพ่กันแต่ละใบก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ค่ะ คือวันนี้นะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายหมายถึงว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เป็นจุดที่เริ่มต้นที่ดีนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะเริ่มต้นสิ่งดีๆอะไรก็ตามนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ตามฝันตามแรงบันดาลใจของเรานะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เพราะว่าไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงการงานเป็นหลักนะคะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมีในส่วนของไอเดียต่างๆ อะไรก็ตามนะคะ ที่เราคิดแล้วก็ติ้งออกมาจาก หัวสมองของเรานะคะ ก็ขอให้รีบทำได้เลยนะคะ เป็น passion ที่เขาเรียกว่าดลจิตดลใจเรานะคะ ให้มีเข้ามาในความคิดของเรานะคะ เพื่อที่ความความคิดนี้นะคะ สามารถสร้างเป็นแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็ไปต่อยอดในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ถ้าถามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านี้นะคะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยก็จะมีจุดเปลี่ยนในชีวิต คือมันเป็นเหมือนไม้ไม้เท้าเนี่ยมันยื่นเข้ามาให้เราใช่ไหมคะ มันมีสิ่งที่เราจะได้รับในสิ่งดีๆนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์นั้นนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ย กำลังคิดวางแผนอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบว่า พุ่งนะคะ มันคล้ายๆแปดไม้เท้าอะค่ะ ก็ขอให้ รีบทำนะคะ ก็เป็นการเขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาทุกอย่างนะคะ มี passion ดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดี ที่เข้ามานี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นแปดเหรียญนะคะ ความขยันนะคะของเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เสียเปล่านะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานทำหน้าที่อะไรนะคะ เราอาจจะทำงานประจำหรือว่าเราอาจจะ เป็น ค้าขายธุรกิจส่วนตัวอะไรของเราก็ได้นะคะ นี่ถือว่าเป็นงานนะคะ เรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่ทำนะคะ เพื่อเรา สร้าง เขาเรียกว่าสร้างเงินนะคะ เพื่อเป็นการดำรงชีวิตของเราใช่ไหมคะ คนคนนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ หมายถึงว่าเป็นการทำงานของเขาเนี่ยทำงานซ้ำๆ ทำงานประจำ บางครั้งอะชีวิตประจำวันเขาอาจจะดูน่าเบื่อนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆเชื่อไหมคะว่าการทำงานประจำของเราหรือว่าการที่เราได้ทำงานนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีศักยภาพในตัวตนของเรานะคะ เป็นการทำงานที่ต่อยอดต่อเงินนะคะ ให้กับตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าเราจะอยากได้อะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้เงินซื้อใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะ หรืออาหารการกินเราก็ต้องใช้เงินนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนขยันที่จะทำงานนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ที่ดีนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าถึงในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีขวัญและกำลังใจที่ดีนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เราสามารถนะคะนำแรงบันดาลใจเนี้ยไปต่อทำเป็นยอดเงินของเราได้ด้วยนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะกับไพ่ใบนี้นะคะ แล้วมาดูไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะ The Fool นี่หมายถึงว่า ชีวิตที่อิสระนะคะ กชาเชื่อว่านะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ที่ผ่านมาเห็นคลิปกชาหรือว่าเข้ามาฟังนี้นะคะ เป็นคนที่ มีชีวิตที่อิสระนะคะ อิสระแบบไหน อาจจะ หนึ่งเลยก็อาจจะมีชีวิตที่อิสระทางความคิดนะคะ คือเป็นคนที่อิสระในความคิด ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฟังความคิดของตัวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็วิ- วิ- วิเคราะห์นะคะ ในสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็นำมาปรับในส่วนของชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ไพ่ The Fool นี่ค่ะ ก็เป็นคนที่นักผจญภัยเลยนะคะ กล้าผจญภัยไม่กลัวอันตรายนะคะ แม้ ข้างหน้าเนี่ยจะมีขวากหนามยังไงนะคะ ไพ่ The Fool เนี้ยนะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่ขาลุยเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือก หมายถึงว่าเลือกเองอะค่ะ ในในเรื่องของการใช้ชีวิตอะนะคะ ไม่ต้องให้ใครมากำหนดชีวิตของตัวเราเองนะคะ เราสามารถเลือกได้กับตัวเราเองได้นะคะ ไม่ทราบว่า อืม ตรงนี้จะตรงกับใครบ้างนะคะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถแชร์กันได้นะคะ แล้วก็ข้อเสียนะคะของ The Fool เนี้ย ถ้าหากว่าเราตัดสินใจอะไรในสิ่งที่ไม่ดีลงไปนะคะ มันก็เป็นการที่ เอ่อ เราจะไม่โทษตัวเองอะค่ะ เหมือนกับว่า มันเป็นการถ้าสมมติว่าเราผิดพลาดนะคะ มันก็จะเป็นการที่ผิดพลาดในความคิดของเราถูกไหมคะ แต่ว่าไพ่เนี่ยหมาย จะบอกจะบ่งบอกว่า เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ แง่ดีก็คือไม่ใช่เป็นคนที่ ไร้ความคิดหรือว่าไร้เดียงสาเกินไปนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีคือ เขาจะไม่ค่อยชอบเรื่อง toxic นะคะ ก็คือเป็นชีวิตที่อิสระอะค่ะ ใสๆอะค่ะ ไม่ว่าอ่า คุณคนนี้จะมีอายุ อ่ากลางคนหรือว่า อายุ สามสิบ อัพ หรือว่ากลางคนก็ตามนะคะ ก็เป็นชีวิตที่อิสระนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ ก็เลือกแล้วนะคะ ว่าตัดสินใจแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ว่าเขาต้องการใช้ชีวิตชีวิตแบบนี้นะคะ คือถ้าหากว่าสมัยโบราณเราใช่ไหมคะ ก็จะนิยมการคลุมถุงชนนะคะ ก็คือเป็นผู้ใหญ่จัดสรรให้ถูกไหมคะ แต่แต่ว่าถ้าใครได้ไพ่ The Fool นี้นะคะ หมายถึงว่าเขาได้เลือกทางชีวิตของเขาด้วยตัวเองนะคะ ไม่ชอบให้คนอื่นมาตัดสินนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วไพ่ใบต่อมานะคะ เป็น King of Cups นะคะ ราชาถือถ้วยนี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็แปลความหมายว่าถ้าหากนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณเจอ ใครบางคนนะคะ ที่อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อาจจะมีความคิดนะคะ ที่แตกต่างกับคุณนะคะ แล้วก็ ราชาถือถ้วยนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลมธาตุน้ำได้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนมีเหตุผลนะคะ เป็นคนที่ ใช้เหตุผลมากกว่าใช้ทางด้านของอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีใจกว้างนะคะ เป็น คนที่มั่นคงนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าถามว่า เอ่อเขาเนี่ยค่ะ จะมาในทางที่อาจจะดูเรียบง่ายนะคะ เป็น ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ ถ้าถามว่าคุณคนนี้ชอบคุณไหมนะคะ อันนี้หน้าไพ่ก็บอกว่าเขาชอบนะคะ แต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่น หมายถึงไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เป็น ความสัมพันธ์ที่ นิ่งๆนะคะ ถ้าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ถ้าหากว่า ชอบนะคะ ก็จะแสดงออกได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ชอบนะคะ เขาก็จะออกห่างนะคะ หรือว่าไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และไพ่ใบต่อมานะคะ และไพ่สเตรงนี้นะคะ ก็หมายถึงความเข้มแข็งนะคะ ภายในตัวเองนะคะ คุณนะคะอาจจะมีความเข้มแข็งนะคะ ภายในตัวของตัวคุณเองนะคะ คือ มีความแข็งแกร่งนะคะ ดูภายนอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายที่มาดูคลิปกดชานะคะ ความแข็งแกร่งนี้นะคะ ไม่ได้ว่าจะอ่อนแอภายในนะคะ เหมือนกับว่าแข็งนอกอ่อนในนะคะ แล้วก็ถ้าหากในในเรื่องของ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นความที่ถ้าหากว่าเป็นนิสัยของคุณผู้ชายนะคะ ก็จะมีความเข้มแข็งนะคะ ที่มีในตัวเองนะคะ แล้วก็อดทนนะคะ ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถที่จะพิชิตใจคุณผู้ชายหรือว่าสยบ คุณผู้ชายนี้ได้นะคะ เพราะว่ารูปสิงโตนี้นะคะ ผู้หญิงนะคะสามารถลูบคางหรือว่าเกาคางสิงโตนี้ได้นะคะ เธอจะมีพลังงานที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ สามารถสยบในในส่วนของ ความดุร้ายต่างๆได้นะคะ มันมี power มาจากข้างในนี้นะคะ และใบต่อมานะคะ ก็เป็นไพ่ห้าถ้วยนี้นะคะ ห้าถ้วยนี้นะคะ เป็นบ่งบอกว่ามันมันมีมันเหมือนกับว่าเรา มีความเอ่อเสียดายนะคะ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ห้าถ้วยนี้แต่ว่ายังไม่มันยังมีอีกสองถ้วยนะคะ ที่ยังตั้งอยู่นะคะ คือไพ่อะก็บ่งบอกชัดเจนนะคะว่า บางบริบทนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เราได้ทำผิดพลาดมาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เรายังมีความรู้สึกว่าเศร้านะคะ หรือว่าเสียดายบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดจากผลลัพธ์นะคะ ที่ผ่านๆมานะคะ เราอาจจะเขาเรียกว่าใช้ในส่วนของอารมณ์นะคะ ในการตัดสินปัญหาต่างๆนะคะ แล้วทำให้เราอะเสียดายนะคะ ใน ใน ในส่วน ณเวลานั้นนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะมันอาจจะเรียกกลับมาไม่ได้นะคะ แต่ว่าให้เราอะสแกนนะคะ เอ่อ สแกนในสิ่งที่ได้รับเข้ามาในยุคปัจจุบัน หรือว่าในสิ่งดีๆที่ เอ่อ ถูกเติมเต็มเข้ามาในปัจจุบันนี้ค่ะ เปรียบเสมือนสองถ้วยนี้นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้สแกนในชีวิตของเราความเป็นอยู่ของเราณปัจจุบันนี้นะคะ ทุกอย่างบางทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อเสียหมดทุกเรื่องนะคะ มันก็ยังมีเรื่องดีๆตามมานะคะ อ่า อย่างที่เขาเรียกว่ามีร้ายก็มีดีใช่ไหมคะ มีเสียก็ได้มีรับมีเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จงทำชีวิตในปัจจุบันของเรานะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขนะคะ ความสุขนะคะ เราสามารถสร้างขึ้นด้วยได้ด้วยตัวตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่จากเอ่อรอความสุขของคนอื่นมาเติมเต็มนะคะ ถ้าหากว่าตัวเราอะค่ะ ไม่มีความสุขแล้วนะคะ คนอื่นนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะมาเติมเต็มความสุขของเราเท่ากับตัวเราเองใช่ไหมคะ เล็กๆน้อยๆอะค่ะ เราอย่าลืมมองข้ามไปนะคะ ความสุขอะมันหาได้จากสิ่งรอบข้างที่เรามีอยู่นะคะ และใบต่อมานะคะ ก็จะเป็นไพ่ The Empress นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ ตามรูปหน้าไพ่นี้นะคะ ก็เป็นคนที่สวยนะคะ แล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ เปรียบเสมือนว่าเรานี่นะคะ ต้องเป็นผู้หญิงที่ดูมีคุณค่านะคะ เธอคนนี้นะคะ มีคุณค่าแล้วก็งดงามด้วยนะคะ โค้ชชาเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปโค้ชชานะคะ ต้องเป็นคนที่อ่าดูสวยนะคะ แล้วก็หน้าตาดีนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูอ่าดูดีนะคะ มีบุคลิกที่ดี แล้วก็ดูมาดนะคะ มีมาดนะคะ อ่าบางครั้งนะคะ คนเรานะคะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามอะไรที่มันดูไม่ได้มีคุณค่ากับตัวเอง หรือว่าไม่ตอบโจทย์กับตัวเองนะคะ อ่าการที่วิ่งตามอะไรนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่านะคะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยมันดูไร้ค่าไร้ราคานะคะ อันนี้โค้ชชาต้องขอประทานโทษนะ ถ้าหากจะพูดตรงๆนะคะ แต่ว่าบางทีเพื่อนๆพี่ๆเชื่อไหมคะ ที่คำสุภาษิตที่เขาใช้ว่า อยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวความรักมันก็วิ่งมาหาเรานะคะ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่เห็นคุณค่านะคะ ไม่เห็นความสำคัญของเรานะคะ ก็ให้เราอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งตามหรือว่าวิ่งตามความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็มากับ เด็กไม้นะคะ นี่หมายความว่า ราชินีเนี่ยคู่กับเด็กไม้นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะเปลี่ยนเรื่องของสถานะการทำงานนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ จากงานประจำที่น่าเบื่อนะคะ อาจจะมาเขาเรียกว่า หารายได้ในส่วนอื่นทดแทนนะคะ ก็ให้แสดงในส่วนของ passion ของเรานะคะ ออกไปนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะคะ อาจจะมีในส่วนของมุมมองใหม่ๆนะคะ ที่เราชื่นชอบนะคะ ในเรื่องของเด็กไม้นี่นะคะ แล้วก็ยังได้เจอกับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มันมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะคะ บางบริบทนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นอีกบริบทหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่ อาอาจจะดูสูสีกับเราหรือว่าอายุมากกว่าเรานะคะ แต่ดูหน้าเด็กก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ค่ะ แล้วใบต่อมานะคะ ก็จะเป็นสองไม้เท้าแล้วก็สิบไม้เท้านี้นะคะ วันนี้นะคะ เพื่อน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 พี่ๆเนี่ยกำลังแบก หรือว่าเป็น เดอะแบก อะไรอยู่หรือเปล่าคะ ถ้ากำลังเป็น เดอะแบก นะคะ อย่างที่ไพ่บอกมานี้นะคะ ก็ เราเนี่ยนะคะ ก็จะมีจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ คือบางอย่างเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ว่าเราจะเป็นแบกความรักหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ที่มันไม่ดีหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันดูแย่ๆนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเลิกเป็น เดอะแบก คือมันจะมีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ มันเป็นการมองเห็นอนาคตการไกลที่ดีขึ้นมานะคะ บางท่านนะคะ บริบทนะคะ ก็อาจจะคิดในเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพนะคะ สายงานนะคะ หรือเป็นการสมัครงานต่างๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆมองเห็นอนาคตที่ดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครที่อยากจะศึกษานะคะ ต่างๆนะคะ ตามแขนงต่างๆนะคะ เพื่อให้เราได้มีความรู้ต่อยอดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะคะ กดชาขอย้อนกลับไปเรื่องในเรื่องความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเราเดอะแบกไว้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันหนักหน่วงนะคะ หรือว่าเราต้องแบกรับ ความรู้สึกนะคะ เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยค่ะ กดชาเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันมันไม่น่าจะตอบโจทย์ หรือว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หนักอยู่ในจิตใจแล้วก็อยู่ในร่างกายของเราถูกไหมคะ มันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเลิกเป็น เดอะแบก นี้นะคะ อ่าเราก็จะมองเห็นนะคะหนทางอนาคตข้างหน้าเรานะคะ ซึ่ง ผู้ชายคนนี้นะคะ ถือลูกโลกนะคะ แล้วก็มองการไกลไปถึงอนาคตนะคะ เริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะ กับคนที่ใช่นะคะ แล้วก็มองการไกลไปกับอนาคตนะคะ แล้วเราก็จะได้ถึงเป้าหมายนะคะ มันเป็นการโฟกัสที่ดีนะคะ มองถึงอนาคตข้างหน้า แล้วก็ อ่ามันจะมีสิ่งดีๆนะคะ ตามมานะคะ ในในเรื่องของการตัดสินใจมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ไพ่บทสรุปนะคะกดชาได้เป็น อ่าสองเหรียญนี้นะคะ มันเป็นไพ่ balance นะคะ หมายถึงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในชีวิตนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้รับคำตอบนะคะ มันจะเป็นจุดที่อ่าถ้าหากว่าเราเจอในส่วนของ ความคิดนะคะ ที่มันกระจ่างขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า แก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ได้นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันมันมันผ่านเข้ามาจริงค่ะ แล้วมันก็จะออกไปนะคะ หมายถึงว่ามันเป็นจุด balance มันเป็นจุดที่ให้ความสมดุลในชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าการตัดสินใจของเพื่อนๆพี่ๆในวันนี้นะคะ ในเรื่องของการจุดเปลี่ยนที่ดี หรือว่าความคิดที่ balance ที่ดีนะคะ มันมันไม่ต้องแบบแบกอะไรมากๆนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นสองเหรียญนี้นะคะ เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มตัว เราได้ balance ชีวิตตัวเอง เราได้ปรับปรุงชีวิตของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ Ace of Swords นะคะ เป็นหนึ่งดาบนะคะ อันนี้ถือว่าไพ่อะค่ะได้บ่งบอกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีนะคะ และเราก็จะได้รับสิ่งดีๆที่มาทดแทนในสิ่งที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องราวชีวิตของเรานะคะ ที่ไม่ดีนะคะ วันนี้นะคะก็จบคำทำนายแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกคะที่มารับชมช่องกดชานะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ กับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ สามารถนะคะเป็นกำลังใจให้กดชานะคะทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูไพ่สร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าการดูดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะกดชาก็จะนำทำคลิปดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะ มันเป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะพลังงานตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะคะ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะรับพลังงานที่ดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็เป็นการดำเนินชีวิตในส่วนของความกระจ่างนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ